สวัสดีครับ มาเจอกับพี่เฟิร์สอีกแล้วนะ วันนี้นะครับพี่เฟิร์สจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ เครื่องชั่ง Triple-Beam ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมครับ หรือว่าเครื่องชั่งสามคานนั่นเอง ซึ่งเครื่องชั่ง Triple-Beam ตัวนี้สามารถชั่งน้ำหนักได้สูงถึง หกร้อยสิบ กรัมเลยนะ ความละเอียดคือ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมครับ มีใครรู้จักเครื่องชั่ง Triple-Beam กันบ้าง อ่า เครื่องชั่ง Triple-Beam คือเครื่องชั่งที่เราจะหาน้ำหนักมวลของวัตถุ โดยการที่เราชั่งวัตถุลงตรงจานชั่งตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาปรับตุ้มน้ำหนัก ให้มีน้ำหนักเท่ากับวัตถุ เมื่อเราปรับปุ๊บ เข็มชี้ศูนย์เนี่ยจะเกิดตำแหน่งสมดุล เมื่อมันสมดุลเท่าไหร่ เรามาอ่านค่าตรงนี้ เราก็จะรู้น้ำหนักของวัตถุนั่นเองครับ มา เดี๋ยววันนี้พี่เฟิร์สจะมา อาบอกถึงส่วนประกอบต่างๆที่สำคัญของเจ้าเครื่องชั่ง Triple-Beam ตัวนี้นะ เครื่องชั่ง Triple-Beam ตัวนี้นะครับ จะมีส่วนประกอบสำคัญสำคัญก็คือ นี่ครับ หนึ่ง เป็นตัวจานชั่งวัตถุครับ สองครับ สเกลบอก ปริมาณน้ำหนักครับ มีสามแถบครับ สามครับ ตุ้มเหล็ก เอาไว้ถ่วงดุลนั่นเอง สี่ครับ เข็มชี้สมดุลครับ ปริมาณบริเวณนี้ แล้วก็ห้าตัวคานครับ และหกครับ เป็นตัวเข็มปรับสมดุล ให้เจ้าตัวเครื่องชั่งเนี่ย มีค่าสมดุลก่อนที่เราจะทำการชั่งนั่นเองครับ อ่า เดี๋ยวลำดับต่อไปเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ เรามาดูวิธีการใช้งานเจ้าเครื่องชั่ง Triple-Beam ตัวนี้กันนะครับ เมื่อเราเปิดกล่องเครื่องชั่ง Triple-Beam ตัวนี้ออกมาเนาะ ในกล่องจะมีให้ก็คือเจ้าตัวเครื่องชั่ง Triple-Beam ตัวนี้ครับ มีตุ้มน้ำหนัก สามขนาดฮะ แล้วก็มีตัวคู่มือ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ อ่า พี่เฟิร์สขอเอานี้เอาไปตั้งไว้เนาะ เรามาดูวิธีการใช้งานกันครับ ก่อนใช้งานเลยครับ เริ่มต้นเลย เราต้องเอาตัวยางรองตรงนี้ออกก่อนนะ เนี่ยครับ สามารถแกะได้เลยครับ อืม เมื่อเราแกะยางเสร็จแล้ว อ่า ให้เราดูครับ ว่าตัวตัวเครื่องชั่งของเราเนี่ย ชี้อยู่ที่ศูนย์หรือยัง ตรงนี้ครับ บริเวณนี้นะ ถ้าเกิดยังไม่ศูนย์ เราสามารถปรับ ให้เข็มของเราชี้ตรงกับศูนย์ได้ ตรงบริเวณ นี่ เป็นปุ่มไว้ปรับน้ำหนักครับ เราก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ปรับจนเข็มของเรา กลายเป็นศูนย์เนาะ เมื่อสเกลของเราตรงกับศูนย์เข็มชี้ที่เลขศูนย์แล้วนะครับ เราจะต้องปรับตุ้มน้ำหนักนะครับให้อยู่ชิดศูนย์หมดเลยนะ ชิดบริเวณจานชั่งด้านนี้ครับ อ่า แล้วเราจะมาลองชั่งน้ำหนักให้ดูนะ ตัวตุ้มนี้ครับผม จะเขียนน้ำหนักเอาไว้ อันนี้เขียนไว้ว่าสองร้อยเก้าสิบห้ากรัม เราจะลองชั่งกันดูนะ ชั่งไปปุ๊บ อ่า ตัวเข็มของเราเห็นไหมครับมันจะเด้งขึ้นมาชนขอบขอบเลย เวลาเราจะทำการ เวลาเราจะทำการหาน้ำหนักที่เราชั่งนะเราจะทำการเลื่อนครับ เลื่อนเจ้าตัวจากตุ้มใหญ่ไปก่อนนะ หนึ่งร้อยกรัม ยังอยู่ที่เดิมสองร้อยกรัม ยังอยู่ที่เดิมสามร้อยกรัม อ่ะตกลงไปแล้วครับแปลว่าหากเราใช้น้ำหนักสามร้อยกรัม น้ำหนักจะมากกว่าเจ้าตุ้มนี้ เราจะต้องเลื่อนกลับมาที่สองร้อยกรัม อ่าแล้วก็ไปเลื่อนเจ้าตัว ลูกตุ้มขนาดกลางครับ ก็จะมีตั้งแต่ศูนย์กรัมสิบกรัมยี่สิบกรัมเราก็พยายามเลื่อนไปเรื่อยๆครับ อ่าเลื่อนไปยังไม่กระดิกเลื่อนไปยังไม่กระดิกเลื่อนไปยังไม่กระดิก อ่า พอมาร้อยกรัมปุ๊บ ตกลงไปเกินแปลว่าเราต้องเลื่อนกลับมาหนึ่งช่องนะครับ มาที่เก้าสิบปุ๊บ โอเค เราก็มาเลื่อนไปเรื่อยๆครับ อ่า อ่า เลื่อนไปจนกว่าเข็มจะชี้ที่สมดุลครับ จะเห็นว่าเมื่อเราเลื่อนตุ้มน้ำหนักไปที่ น้ำหนักสองร้อยเก้าสิบห้ากรัม เข็มของเราจะอยู่ที่สมดุล นี่ครับ ทีนี้พี่เฟิร์สจะลองชั่งโทรศัพท์ให้ดูแล้วกันครับ มา อย่าลืมนะทุกครั้งก่อนชั่งเราจะเลื่อนไปที่ศูนย์ก่อนครับ อ่า ลองเป็นโทรศัพท์นะครับชั่งไปเลยระวางไปเลย วางไปปุ๊บ เข็มตีขึ้นไปใช่ไหม เราจะค่อยๆเลื่อนตุ้มน้ำหนักมาก้อนใหญ่ก่อนครับ หนึ่งร้อยกรัมเป็นยังไงยังไม่ยังไม่ตี สองร้อยกรัม ยังไม่ตี สามร้อย กรัม อ่า สามร้อย กรัมเกินเนาะ เพราะงั้นเราเลื่อนกลับมาที่ สองร้อย กรัมครับ แล้วก็มาเลื่อนตัวนี้ ค่อยๆเลื่อนไป ค่อยๆเลื่อนไปครับ อ่า พอมันตกลงไปข้างล่างแล้ว เราก็เลื่อนกลับมา มาดูที่หลักกรัมกันครับ อืม กำลังเข้าหาสมดุลแล้ว อ่า จะอยู่ที่ประมาณเท่านี้ครับ เวลาอ่านค่า เราจะอ่านแบบนี้เลย สองร้อยสามสิบหกจุดหนึ่ง สองร้อยครับ สามสิบ หก แล้วก็สเกลเล็กครับ หนึ่ง เพราะงั้นโทรศัพท์เครื่องนี้มีน้ำหนัก สองร้อยสามสิบหกจุดหนึ่ง กรัมนั่นเองครับ เป็นยังไงครับ วันนี้เราได้รู้จักเครื่องชั่ง Triple-Beam แล้วก็พร้อมกับวิธีการใช้งานกันไปแล้วเนาะ ใช้งานไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้หากมีน้องๆท่านใด คุณครูอาจารย์คนไหน สนใจจะซื้อเจ้าเครื่องชั่ง Triple-Beam ตัวนี้ไปใช้งานนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่บริษัท GAMMACO Thailand นะครับ หรือว่าตามช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะครับ พี่เฟิร์สขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
gammaco ประเทศไทย จำกัด